ตามรอยเรื่องจริงกับ Systema ตอน Systema 7 Wonder at Sapa ความมหัศจรรย์ทางวัฒนธรรม
มีทฤษฎีนะครับที่เชื่อกันว่านะครับบรรพบุรุษของคนไทยของเราเนี่ยนะครับมีการกระจัดกระจายกันบ้างนะครับ อยู่ตามภูมิภาคอินโดจีนแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หมู่บ้านคนไตกันนะครับ อยู่ในหุบเขาที่ค่อนข้างลึกมาก ค้นหาคนไตของเรานะครับ
ชาวไตคือชนกลุ่มน้อยที่มีเชื้อสายเดียวกับคนไทยในซาปาประเทศเวียดนามครับ โดยชนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้ยังคงมีเอกลักษณ์และพูดภาษาใกล้เคียงกับคนไทยของเรา จนสามารถสื่อสารกับชาวไตเหล่านี้ได้อย่างมหัศจรรย์จริงๆครับ
ครับ
นะเราค่อยๆเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ
ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยก็อย่างมากคนไทยเอกลักษณ์ก็คือใต้ล่างเนี่ยก็จะเป็นใต้ถุนกันในเรื่องของน้ำท่วมนั่นแหละครับ ก็จะเป็นลักษณะของคนไตนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับคนไทยของเรานี่แหละครับ
บรรยากาศแบบเป็นกันเองที่คนไตที่นี่ต้อนรับคนไทยทั้ง 7 อย่างอบอุ่นทีเดียว
กี่คน
สามลูกชาย
สาม
ยิ่งหนึ่ง
ภาษาไทยภาษาลาวอะไรมันก็อาจจะคล้ายๆกัน
เราก็จะมีวัฒนธรรมมาแลกเปลี่ยนคุณป้าคือการชวนคุณป้าเนี่ยไปลอยกระทงนะครับ ก็คือเป็นวัฒนธรรมตัวแทนของประเทศไทยของเรา
และวันนี้ก็ตรงกับเทศกาลลอยกระทงที่ประเทศไทย น้องๆทั้ง 7 คนก็เลยถือโอกาสที่จะมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างคนไทยและชาวไตโดยการนำกระทงมาร่วมลอยกับชาวไตที่นี่ครับ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
นี่คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของประสบการณ์ทางวัฒนธรรมครับ ที่คนแข็งแรงทั้ง 7 คนของเราได้มาร่วมทำกันที่นี่ สัปดาห์หน้าจะมีประสบการณ์มหัศจรรย์อะไรที่น่าสนใจนั้น ห้ามพลาดกับกิจกรรม Systema 7 Wonder at Sapa นะครับ
เลิกกันนะครับ
ถ้ำที่เราลอดไปนะครับปริมาณน้ำที่เราลอดเข้าไป มันจะทำให้ชิดกับผนังถ้ำมาก เราจะต้องมีการระมัดระวังตัว
เรื่องจริงผ่านจอ